เผลอๆแม่งเป็นตัวร้ายเนี่ยไอสถาบันดวงชะตาเนี่ยทำไมเบลดวงตาน้องเบลอ่ะสัญลักษณ์เหมือน Void Hunter จริงๆแล้วอ่ะเราต้องตั้งคำถามว่าสัญลักษณ์ Void Hunter อ่ะอ้างอิงมาจากอะไรผมว่าดวงตาน้องเบลอ่ะมันจะต้องเป็นอะไรสักอย่างที่เกี่ยวข้องกับพลังของน้องเบล น้องเบลสามารถลบล้างได้เหรอเป็นผ่านลบล้างเหรอก็อาจจะลบล้างอีเทอร์ทั่วโลกได้เลยหรือเปล่า Ethereal เท่ากับไวรัสของโลกนี้สิ่งที่ Charon พยายามจะสร้างก็คือแอนตี้ไวรัสหรือก็คืออะไรก็ได้ที่มันสามารถต่อต้านไวรัสได้หรือกำจัดไวรัสออกไปได้เบลเอาไว้เป็นวัคซีนของโลกใบนี้สัญลักษณ์อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่กราฟิกเขาตั้งขึ้นมานายกอ่ะไปจ้างกราฟิกจ้างผ่านอินเทอร์เน็ตจ้างจีบกุ้งแล้วจีบกุ้งก็รับทำกราฟิกนายกให้โจทย์มาว่าอยากจะได้สัญลักษณ์สำหรับ Void Hunter ซึ่ง Void Hunter เป็นตัวแทนความแข็งแกร่งให้นิวอิริดูคนที่สร้างคุณงามความดีให้กับนิวอิริดูให้กับอิริดูต้องพูดงี้ตั้งแต่เมืองเก่านายกให้โจทย์มาว่าสัญลักษณ์อ่ะอยากจะให้คล้ายกับอะไรบางอย่างที่มีชื่อเสียงผมว่าดวงตาน้องเบลอ่ะมันน่าจะเป็นสัญลักษณ์ที่เกี่ยวข้องกับพลังอะไรบางอย่างพอผมทำกราฟิกให้นายกอ่ะก็เลยได้เป็นรูปนี้มาเพราะฉะนั้นรูปนี้มันไม่ใช่ original ของ Void Hunter มันจะต้องเป็นอะไรสักอย่างที่เกี่ยวข้องกับพลังของน้องเบลมันอาจจะเป็นตัวแทนของ Hollow หรือพลัง Ethereal หรือพลัง Ether Energy แล้วกันผมใช้คำว่า Ether Energy ดังนั้นจริงๆแล้วอ่ะเราต้องตั้งคำถามว่าสัญลักษณ์ Void Hunter อ่ะอ้างอิงมาจากอะไรมันอ้างอิงมาจากอะไรอันนี้คือเราเป็นสิ่งที่เราจะต้องตามเนื้อเรื่องกันต่อไปถ้าเราเอาเกมอื่นมาแบบอ้างอิงอ่ะ <laughs> มันก็คือสัญลักษณ์ควอนตัมนั่นแหละ ถ้าเราอ้างอิงจากทฤษฎีบนโลกจริงเราอ่ะมันคือสัญลักษณ์ของหลุมดำนะ ไอ้ค่ายเกมนี้เขาเบียว black hole เว้ยไอ้ black hole เนี่ยอยู่ทุกเกมที่เขาทำเลย ผมนึกถึงลุงเวลเห็นปะผมบอกแล้วค่ายเกมนี้เขาเบียว black hole เว้ยลุงเวลก็ใช้ black hole เหมือนกัน ลุงเวลสร้างหลุมดำเป็นว่าเล่นพี่เมย์ก็ทำเห็นลุงเวลทำแล้วเท่อะพี่เมย์ก็ทำด้วยเฮ้ยลุงเวล black hole มันเท่ดีว่ะอาณาจักรแห่งลบล้างนี่ทำบ้าง black hole เห็นปะ นี่ และนี่ก็คือสภาพคอมของเราหลังจากเปิด ulti แล้วก็แบบใครเรียกเหรอ <laughs> น้องนายตื่นได้แล้วใครเรียกอ่ะ ขอนอนต่อได้ไหมอ่ะ และนี่ก็คือเทพดารานั่นเองดูดวงตาน้องดิตาเบลลูกกลมๆคือ Ethereal ตรงกลางคือรอยฟันทิ้งหรือกำจัดสัญลักษณ์เพื่อกำจัด Ethereal เป็น ได้เหมือนกันได้เหมือนกัน สัญลักษณ์ของ Void Hunter ก็คือ เอาดาบ miyabi มาฟัน Absolute Zero Void Hunter นั่นเอง สัญลักษณ์นี้เนี่ยมันแปลว่าอะไรมันแปลว่าไม่มีอะไรเหลือเลย น้องเบลสามารถลบล้างได้เหรอเป็นผ่านลบล้างเหรอ แสดงว่าชำระล้างอีเทอร์ถ้าพลังแบบสามารถดันจนถึงขีดสุดได้ก็อาจจะลบล้างอีเทอร์ทั่วโลกได้เลยหรือเปล่าพอพูดเรื่องนี้ก็น่าสนใจธีมของ Zenless Zone Zero อ่ะมันจะเป็นแนวเทคโนโลยีอยู่แล้วใช่ไหม Ethereal เท่ากับไวรัสของโลกนี้แบบที่คอยกลืนกินอะไรทุกอย่างสิ่งที่ Charon พยายามจะสร้างก็คือแอนตี้ไวรัสหรือก็คือวัคซีนหรือก็คืออะไรก็ได้ที่มันสามารถต่อต้านไวรัสได้หรือกำจัดไวรัสออกไปได้ แครอลพยายามจะสร้างสิ่งนี้หรือเปล่า แต่ว่าการสร้างไวรัสบางทีมันแบบมันไม่ได้ประสบความสำเร็จ ภายในครั้งแรกไง เข้าใจใช่ปะ การจะสร้างแอนตี้ไวรัสการจะสร้างเซรุ่มขึ้นมาในบางครั้งอ่ะมันอาจจะมีปฏิกิริยาต่อต้านกันก่อนใช่ไหมมันเลยทำให้เกิดระเบิด Zero ไอ Hollow Zero อ่ะการระเบิด Hollow Zero อาจจะเป็นการที่ทำให้เบลและไวท์มีพลังหรือเปล่าบริงเกอร์ก็เลยบอกไปว่าตามหาคนร้ายตัวจริงไปเถอะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยก็คือแครอลนั่นแหละที่เป็นคนทำให้เกิด Hollow Zero แต่ทำไปเพื่อให้เกิดเป็นวัคซีนขึ้นมาไงเป็นวัคซีนเบลและไวท์เบลและไวท์เป็นวัคซีนของโลกใบนี้แต่มันผ่านกระบวนการระเบิด Hollow Zero มาก่อน ในเรื่องล่าสุดก็ลบล้างเป็นพลังขั้วตรงข้ามก็ได้เหมือนกันคือถ้าคุณครินบอกว่าเป็นพลังขั้วตรงข้ามมันก็ได้ครับเพราะว่าอะไรรู้ปะมันจะเป็นแนวแบบนี้ถ้าให้เราอธิบายแบบวิทยาศาสตร์แบบง่ายๆกรดกับเบสถ้าเราเอามาผสมกันในปริมาณที่ถูกต้องอ่ะกรดกับเบสบวกกันจะเป็นกลางถ้าให้เราอธิบายแบบคณิตศาสตร์1บวกลบ1ก็เท่ากับ0เหมือนกันอันนี้แบบอธิบายง่ายๆผมว่าคิดว่าทำให้กลับมาเป็นคนได้อ่ะไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้แต่ถ้าทำได้แล้วอ่ะมันก็หดหู่อยู่เพราะว่าเราก็ฆ่า Ethereal ไปหลายตัวอยู่ <laughs> แต่ถ้าทำได้ก็ได้ครับก็โอเคทำให้ Ethereal กลับมาเป็นคนได้อ่ะถ้าแบบนี้จริงคือตัวเราสำคัญมากๆเลยใช่ครับ เราถึงเป็นตัวเอกยังไงแล้ว เราถึงเป็น proxy ระดับตำนาน ทฤษฎีที่เรากาวขึ้นอ่ะคือผมสามารถกาวทฤษฎีได้ทุกสิ่งทุกอย่างแต่ผมอยากจะลองอธิบายดูแต่ว่าถ้ามันไม่เป็นจริงก็ไม่เป็นไร <laughs> ถ้ามันเป็นจริงเราก็จะลืมมันไป <laughs> บิงเกอร์จะฆ่าเบลไว้ใช่ไหมแล้วก็แบบช่างมันช่างมันแล้วกัน พวกแกจงซ่อนอยู่ในเงามืดไปตลอดชีวิตและตามหาใช่ไหมนะและจมดิ่งไปกับภาพมายาในการตามหาคนร้ายตัวจริง บิงเกอร์เหมือนใบ้อยู่แล้วว่าคนร้ายตัวจริงอาจจะไม่มีอยู่หรือคนร้ายตัวจริงก็เป็นแครอลหรือเป็นเบลและไว้หรืออยู่สิ่งเป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเราแต่เราหาไม่เจอก็ได้คนหรือไม่ก็อาจจะไม่เคยมีคนร้ายตัวจริงอยู่เลยผมเลยคิดว่า ถ้ามันเป็นอย่างที่ผมอธิบายในตอนแรกอะว่าแครอลอาจจะพยายามสร้างเซรุ่ม แต่ต้องแลกมากับการที่ Hollow Zero ระเบิดอะไรเงี้ยเป็นไปได้หรือเปล่า เหมือนตอนจบหรือเปล่าไททันกลับมาเป็นคนเอ้ยเป็นไปได้นะ ถ้าเรื่องนี้มันเบียวไททันอะ ก็เป็นไปได้อยู่ ภัยพิบัติ Hollow เกิดขึ้นได้อย่างไรมนุษย์เป็นคนสร้างมาหรือว่ามาจากนอกโลกอันนี้ไม่ทราบครับ ไม่ทราบแต่ว่าที่เราทราบตอนนี้ มนุษย์กำลังทดลองอะไรบางอย่างไอสถาบัน White Star เนี่ย เผลอๆแม่งเป็นตัวร้ายเนี่ยไอสถาบัน White Star เนี่ยมนุษย์กำลังทำการทดลองเรเคยบอกว่าจีเปโต้มีพลังเทียบเท่ากับนิเนวาเลยมีพลังเทียบเท่ากันเลยแบบเผลอๆเก่งเท่าๆกัน แล้วจีเปโต้ กำลังโดนทดลองด้วยมนุษย์อย่าง White Star อยู่นะกำลังโดนทดลองกำลังโดนชักจูงอ่ะ แล้วไอจีเปโต้ความสามารถมันคือการควบคุม Ethereal ใน Hollow ในละแวกนั้น ส่วนนิโนเวสามารถเหมือนควบคุมพวก Ethereal ที่เป็นดอกไม้ได้ ละอองเกสรดอกอะไรพวกนี้ควบคุมได้แสดงว่า Ethereal ระดับต้นๆน่ะจะสามารถมีความสามารถในการควบคุม อะไรก็ได้ที่เกี่ยวข้องกับอีเทอร์ที่ตัวเองสร้างขึ้นมาหรือว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่แต่จุดสุดท้ายเนี่ยอย่าลืมว่าจิเปโต้อ่ะ กำลังโดนบงการด้วยมนุษย์ซึ่งนิเนเว่ก็ไม่แน่นะนิเนเว่ก็อาจจะโดนควบคุมด้วยอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่าหรือมีเจตจำนงเป็นของตัวเองหรือเปล่าเพราะฉะนั้น Hollow ลืมตอบคำถามเพราะฉะนั้นเราโยงกลับมาที่ Hollow ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเกิดขึ้นใน Hollow ไง มันจะเป็นไปได้ไหมมันจะเป็นไปได้ไหมว่าแต่ Hollow เนี่ยเกิดขึ้นโดยฝีมือมนุษย์เพื่ออะไรไม่รู้ ทำไปทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน ยังไม่รู้เหตุผลถ้าตัวเราสำคัญขนาดนี้กลุ่ม Exorcist จะยังออกตามล่าเราหรือเปล่าอีกอย่าง Exorcist ยังไม่รู้ถึงตัวตนเรานั่นแหละประเด็น Exorcist ยังไม่รู้ถึงตัวตนเราไงก็เลยยังไม่ได้ตามล่าเราแต่ถ้ารู้แล้วเนี่ยหนังอาจจะเปลี่ยนเป็นคนละม้วนเลยก็ได้เนี่ยบริงเกอร์ที่แท้พวกแกก็แสดงว่าบริงเกอร์เพิ่งรู้จากไพทอนว่าเป็นลูกศิษย์ของแครอลเป็นลูกศิษย์ของยายนั่นนี่เองถ้าขนาดบิงเกอร์ยังเพิ่งรู้อ่ะแสดงว่าเอ็กโซทิสก็ยังไม่รู้การมีตัวตนของลูกศิษย์แครอลเหมือนกันเพราะฉะนั้นเบลเอาไว้จึงยังไม่โดนตามล่าไงแต่นี่คือคนที่รู้ครับคนที่แปลงร่างแล้วไม่น่ากลับมาได้อันนี้ผมเคยอธิบายไว้ในคอมเมนต์นึงผมคิดแบบนั้นเหมือนกันเพราะว่าสสารมันแปลสภาพไปแล้วตามกฎฟิสิกส์เนี่ยพอมันแปลสภาพไปแล้วที่มันไม่ใช่สสารอย่างน้ำอ่ะนะมันจะไม่สามารถคืนรูปได้ผมว่า Ethereal ก็เป็นเหมือนกันถ้า Ethereal มันแปลสภาพไปแล้วอ่ะมันคืนรูปไม่ได้มันจะต่างกับวิเวียนที่เกิดขึ้นใน 1.7 เพราะว่าวิเวียนใน 1.7 อ่ะมันกำลังอยู่ในกระบวนการแปลสภาพเพราะฉะนั้นเบลก็เลยยังสามารถคืนสภาพได้เหมือนที่เขาอธิบายว่ามันกำลังทำให้สสารอีเทอร์มันย้อนกลับก็เลยยังสามารถคืนสภาพได้นั่นเองผมใช้คำว่าคืนสภาพเพื่อที่ให้มันเข้าใจง่ายนะแต่ผมเข้าใจกระบวนการที่พี่ไลคอนอธิบาย มันก็คือการย้อนคืนอนุภาคให้อีเทอร์มันกลับไปเป็นศูนย์ เพราะฉะนั้นเนี่ย พี่ไลคอนเลยบอกไงว่าวิเวียนอ่ะไม่เป็นอันตรายแล้วไม่อันตรายแล้วแต่มีความได้รับผลกระทบจากอีเทอร์นิดหน่อยแสดงว่าไอ้ได้รับนิดหน่อยอ่ะมันคือสิ่งที่น้องเบลอ่ะไม่สามารถคืนสภาพได้อาจจะได้รับนิดหน่อยแต่ว่ารักษาก็หายประมาณนี้อ่ะทีนี้เมื่อกี้ผมจะพูดเรื่องนี้ใช่ไหม ผมว่า Sacrifice อ่ะมันคือชื่อเรียกเฉยๆ คือเขาเรียกชื่อให้มันต่างกันเพราะมันมี2อย่างที่ต่างกันก็คือ Ethereal อ่ะมันก็คือการได้รับผลกระทบจาก Ether ใช่ปะมันดำรงอยู่ได้ในเฉพาะ Hollow ออกมาไม่ได้ แต่ Sacrifice เราจะเรียกชื่อนี้ก็ต่อเมื่อสามารถอยู่นอก Hollow ได้ ทีนี้ Sacrifice ก็จะแบ่งออกเป็น 2 แบบ ก็คือพวกที่ยังคุมสติได้ ยังมีสติสัมปชัญญะอยู่ กับคุมสติไม่ได้ คุมสติไม่ได้อะมันไม่ต่างอะไรกับ Ethereal ที่อยู่นอก Hollow ได้ มันไม่ต่างอะไรกับ Ethereal เลย แต่เป็น Ethereal ที่สามารถอยู่นอก Hollow ได้ ทีนี้เนี่ยมันน่าสนใจตรงนี้เว้ย ตอนนี้เรายังไม่เจอ Sacrifice ที่คุมสติได้ อ๋อ เราเจอ Bringer ไง เราลืม ทีนี้ความน่ากลัวคือในบทล่าสุดกลุ่มของดีน่ากับ Vivian อ่ะเคยเล่าให้ฟังว่าทาง Exortist อ่ะกำลังหายาบางอย่างที่ทำให้ Sacrifice มีความสามารถที่เพิ่มขึ้น ถ้ามีความสามารถเพิ่มขึ้นเรายังไม่รู้นะว่าไอความสามารถเพิ่มขึ้นอ่ะมันเพิ่มขึ้นอะไรได้บ้าง มีความสามารถเพิ่มขึ้นแล้วเนี่ยแล้วยังคุมสติเอาไว้ได้อ่ะมันคือยอดมนุษย์เว้ยมันจะเป็นยอดมนุษย์เลยนะมีสติสัมปชัญญะครบถ้วน แล้วก็มีความสามารถที่เพิ่มขึ้น ไม่มีการโดนกัดกร่อนอีเทอร์ ไม่โดนกัดกร่อน นี่คือเหนือชายยังไงล่ะเหนือชายอ่ะยังมียอดชายเขาคือยอดชาย สิ่งที่ Exortist กำลังทำอยู่ คือการสร้างยอดชายขึ้นมา ใช่ไหมนั่นแหละผมว่าเป็นสิ่งที่แครอลกำลังคาดหวัง ถ้าพลังเรากลับมาเต็มสูบแล้วอะเราอาจจะสามารถย้อน Ethereal ให้เป็นมนุษย์เลยก็ได้ แต่ว่าการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมฮะอย่างที่อาจารย์อเน็กซ่าว่าไว้ ผมเป็นลูกศิษย์ผมขอรับถวายตัวเป็นลูกศิษย์อาจารย์อเน็กซ่านะการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียม ถ้าเบลและไวส์สามารถย้อนคืน Ethereal เป็นมนุษย์ได้ สามารถทำให้ Hollow หายออกไปจากโลกทั้งหมดได้เนี่ย สิ่งที่ต้องแลกเปลี่ยนคืออะไร คุณว่าพลังระดับนั้นอ่ะการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมมันจะคืออะไร สิ่งที่สำคัญที่สุดในมนุษย์เราคืออะไรครับอาจจะต้องสละชีวิตหรือเปล่าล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 าจริงจังหน่อยจีบกุ้ง <laughs> อย่าเพิ่งเคาะหัวโทษที ซาร่าจะมาเป็นตัวละครให้สุ่มหรือเปล่า ผมชอบเหรอ อาจจะเป็นการหักอกนะ แต่ว่าผมว่าซาร่าน่าจะยังเล่นไม่ได้ครับ น่าจะเป็นตัวร้ายต่อไป Sacrifice อาจจะเป็นประเภทหนึ่งของ Ethereal มากกว่า ไม่ครับ ไม่ ถ้าจะบอกว่าเป็น Ethereal ประเภทหนึ่ง ไม่ใช่ แต่ถ้าถามว่ามันเหมือน Ethereal ไหม ก็ใช่ ถ้าบอกว่ามันคือ Ethereal คือใช่ครับ แต่เป็น Ethereal ที่อยู่นอก Hollow ได้ แต่เป็นประเภทหนึ่งไหมไม่ใช่ ไม่ใช่ประเภทหนึ่ง ไม่ใช่ประเภทครับ เป็น Ethereal ที่กลายพันธุ์มีสติปัญญา มันไม่เชิงว่ากลายพันธุ์ครับ คือเอางี้ คุณกลับมาที่ Ethereal ใหม่ก่อนเลย Ethereal มันเกิดได้2แบบ Ethereal ที่มันเกิดขึ้นมาจากการกัดกร่อนของอีเทอร์ มันเกิดมาจากมนุษย์ มนุษย์โดนกัดกร่อนใช่ไหม มนุษย์หรือเครื่องจักรโดนกัดกร่อน เลยแปลงร่างเป็น Ethereal ได้เลยกลายร่างเป็น Ethereal 2 Ethereal ที่ผุดมาจากใน Hollow ไม่รู้มาจากไหน มันเป็นธรรมชาติใน Hollow อ่ะ มันเป็นสิ่งที่มีอยู่ใน Hollow อยู่แล้ว พอ Hollow เกิดการระเบิดขึ้นปุ๊บ ไม่ต้องมีมนุษย์เข้าไปตายในนั้น ไม่ต้องมีมนุษย์เข้าไปตาย ไม่ต้องมีเครื่องจักรที่เป็น AI ไม่ต้องมีเครื่องจักรที่เป็น AI เข้าไปในนั้น แต่จู่ๆ Ethereal มันก็ผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ดเลย เพราะฉะนั้น Ethereal มันมี 2 แบบ ทีนี้ถามว่า Ethereal กลายพันธุ์หรือเปล่า มันไม่ใช่กลายพันธุ์ เพราะว่าสิ่งที่ Exotis ทำอ่ะ มันก็คือการที่เอามนุษย์ที่มีกระบวนการการกัดกร่อนเนี่ย ลองผสมยาอะไรบางอย่างเข้าไป หรือผสมอะไรก็ได้ไม่รู้ผมไม่รู้ผสมอะไรผสม something จึงทำให้สามารถคงสติไว้ได้ มันจึงไม่ใช่การกลายพันธุ์แต่มันเป็นเหมือนโดนทดลองอะไรบางอย่าง ผมว่าสิ่งที่มันกลายพันธุ์จริงๆอ่ะ สิ่งที่มันกลายพันธุ์น่าจะเป็นไอ้นี่ น้องดอกไม้ ผมว่าน้องดอกไม้น่าจะเป็นการอัปเกรดของ Ethereal ธรรมดาเกิดมาจาก Ethereal ซึ่งไอ Ethereal เนี้ยเราไม่รู้ว่ามันเป็นประเภทหนึ่งหรือสองประเภทหนึ่งคือมนุษย์ใช่ไหมอย่าลืมประเภทหนึ่งคือมนุษย์ ประเภทสองคือเกิดขึ้นเองไอ้นิโนเว่เนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดจากไหนจีเปโต้ก็เช่นกัน เรายังไม่รู้จุดกำเนิดของมัน จีเปโต้ด้วย ไม่รู้ว่าเป็น Ethereal ที่เกิดขึ้นเอง หรือว่าเป็น Ethereal ที่เกิดจากมนุษย์ ผมว่าไอเนี้ยคือวิวัฒนาการไอนี้แหละ อันนี้แหละที่วิวัฒนาการมา พูดงี้ต้องมาแล้วป่ะ Agent Sacrifice แล้วคุณคิดว่าทำไมผมถึงทำทฤษฎีนี้ขึ้นมาล่ะ ไม่งั้นผมคงไม่ทำคลิปนี้ขึ้นมาหรอก Ethereal ร่างมนุษย์อ่ะ เพราะผมคิดว่ามันมีความเป็นไปได้ไง คือมันมีความเป็นไปได้ที่มันจะมีครึ่งมนุษย์กับ Ethereal เป็น Etherian <laughs> เรากลับมาเรื่องนี้อีกแล้ว <laughs> เรากลับมาเรื่อง Etherian อีกแล้ว ผมบอกแล้วว่าผมชอบอันนี้มาก Etherian เนี่ย ลูกครึ่งมนุษย์กับ Ethereal ตอนนี้อาจารย์เราโดน Exorcist จับตัวไป ใช่ใช่สิ่งที่เบลและไว้คุยกับบิงเกอร์เห็นว่าโดนจับตัวไป แต่ผมไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดียังไงนะ ผมไม่รู้ว่ายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า น้อง A กับทวิงกี้นับเป็น Ethereal หรือ Skyfire ผมว่าน่าจะเปลี่ยนเป็น Ethereal ครับ ดูจากรูปลักษณ์นะ ดูจากรูปลักษณ์น่าจะเปลี่ยนเป็น Ethereal ผมว่าบิงเกอร์ไม่น่าจะควบคุมได้ คือที่ผมคิดว่าบิงเกอร์ยังควบคุมสติได้อะเพราะว่าสิ่งนี้ฮะ เพราะว่าเขาพูดคุยกับเบลได้อะสิ่งที่น่าแปลกคือไม่มีปาก แต่ไม่มีปากนะ ไม่มีปากแต่คุยกับเราได้ ก็แปลกดี อารมณ์เหมือนไททันไร้สติกับไททันนักรบ ใช่ ใช่แล้วคุณปลื้มแบบนั้นเลย แบบนั้นเลย แบบนั้นเลย เราตายได้ง่าย ๆ เหมือนที่วิเวียนเห็น นางอาจจะไม่ใช่เห็นเหตุการณ์นี้ แต่เป็นเหตุการณ์ที่ไกลกว่านั้นว่ะคุณกายจริงด้วย การแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียม อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นใน 1.6 ไงเอ้ย 1.7 การแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นใน 1.7 ผมอ่ะมีความเห็นที่แตกต่างกับ Developer เกมนี้อยู่ ก่อนที่เกมจะเปิดอ่ะพี่สแตมเกริ่นว่า แม้ว่าโลกภายนอกจะพังพินาศไปแล้วก็ตาม เปลวไฟแห่งอารยธรรมจะคงเหลืออยู่ในนิวิลิดูใช่ปะนิวิลิดูอ่ะเป็นพื้นที่พักพิงที่สุดท้ายของมนุษยชาติ ผมบอกเลยว่าผมไม่เชื่อคนเขียนเกมนี้ ผมคิดว่า สิ่งที่พี่สแตมพูดมาโกหกผมคิดว่านะในโลกภายนอกอ่ะยังมีอารยธรรมมนุษย์หรือหลงเหลืออยู่แต่เรายังหาไม่เจออาจจะมีแอบอยู่อะโลกภายนอกหลังจาก Dark Wall ไปอะหลังจาก Dark Wall หลังจากไอพื้นที่ Hollow อยู่อะน่าจะยังมีอยู่แค่เรายังหาไม่เจอเพราะฉะนั้นผมไม่เคยเชื่อเลยว่าโลกภายนอกพังพินาศไปแล้วถ้าข้างนอกไม่มีมนุษย์แล้วจริงๆหรอก็ไม่เป็นไรครับแสดงว่าเดฟพูดถูก <laughs> ก็แค่นั้นเองเดฟพูดถูกไงทั้งนั้นนะส่วนผมก็ขายหน้าแค่นั้นเอง <laughs> คุณรู้ไหมว่าถ้ารัฐบาลไม่มีฝ่ายค้านอ่ะประเทศมันก็ไม่เจริญเราต้องมีฝ่ายค้านไว้หนึ่งกลุ่มเพื่อทำการโต้แย้งหัวข้อต่างๆทำให้ กระบวนการมันดำเนินต่อไปได้ผมจะเป็นหนึ่งในฝ่ายค้านไงผมไม่เชื่อว่าภายนอกไม่มีมนุษย์แล้วอ่ะพรทำอะไรให้คนเลื่อมใส นั่นน่ะสิน่าสนใจเหมือนกันพรที่พวกนั้นหมายถึงอ่ะ มันคือประโยคขายฝันของ Exotis อ่ะประโยคขายฝันก็คือเขาพยายามจะขายฝันว่ามนุษย์สามารถอยู่นอก Hollow ได้เพราะตอนนี้สิ่งที่มนุษย์กลัวคือ มนุษย์กลัว Hollow เนาะอันนี้แหละคือพรที่ Exotis หมายถึงแต่มันขายฝันไงเพราะมันยังทำไม่ได้ มันเลยยังขายฝันอยู่ กลุ่ม Exotis อาจจะคิดว่าการกลายเป็น Ethereal คือการวิวัฒนาการของมนุษย์เหมือนวิกเตอร์ใน Arcane ใช่ ผมคิดว่าแบบนั้นเหมือนกันครับมันเลยก่อตั้งเป็นลัทธิขึ้นมาไง อ๋อกำลังเอาแล้ว <laughs> ไททันอีกแล้วเหรอ Exotis กำลังสร้างกองกำลัง Sacrifice แล้วกัน Sacrifice ดีกว่า จู่โจมมนุษย์เอาวะลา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 ภาษามือ <laughs> อ๋อใช่เขาใช้ภาษามือคุยไวเบลใช่ปะใช่คนในนิวิดูอะโดนลบความทรงจำยังไงล่ะคุณรู้ไหมว่าในอีกฟากหนึ่งของทะเลอะก็มีคนใช้ชีวิตแบบปกติ <laughs> เราต้องมี Hollow Raider เราต้องมี Obsidian Division เพื่อเป็นหน่วยสำรวจนอก Hollow แล้วก็ตามหาว่ามีพื้นที่ที่อาศัยหลงเหลืออยู่หรือเปล่า Hollow บนฟ้าหายไปหรือยังโดนกำจัดด้วย Void Hunter คนหนึ่งครับแต่ผมลืมแล้วว่าชื่ออะไรน่าจะเป็น Lady Sunbringer ปะว่า Void Hunter ใน teaser โลกทัศน์จะมีมาให้สุ่มไหมผมว่าน่าจะไม่มีแต่น่าจะเป็นแนวแบบผู้สืบสายมาแทนผมว่าสีตาไม่เกี่ยวข้องกับความต้านทานสีตามันไม่เกี่ยวข้องครับไม่เกี่ยวข้องกับความต้านทานครับผม เรามีตัวอย่างให้เห็นเยอะแยะเลยครับน้องจูตาเหลืองนะครับน้องจูตาเหลืองเนี่ยตาออกเขียวๆเหลืองๆ อาจารย์ตาเหลืองนะครับอาจารย์เนี่ยโคตรเก่งตาเหลืองครับผมอโปตาดำด้วยซ้ำอะจะบอกว่าเป็นมนุษย์วงสัตว์ก็ได้แต่คุณแสดงว่าคุณพยายามหาเหตุผลเฉยๆถ้าคุณบอกว่าเป็นมนุษย์วงสัตว์พยายามหาเหตุผลมาแย้งเฉยๆเพราะฉะนั้นสีตาไม่เกี่ยวข้องนะไม่เกี่ยวข้องกับความต้านทานอีเทอร์เลยครับยังมีเรื่องสงสัยศาสตราจารย์อาเช่ใช่ไหมลึกลับสุดอาจจะเป็นท่านผู้นั้นหรอผมไม่รู้แต่ว่าเขาน่าสงสัยจริงเว้ยเขาเข้าไปใน Hollow Zero แล้วก็หายตัวไปเลยจริงๆคนนี้น่าสงสัยมากเหมือนกันว่าเขาเข้าไปทำอะไรแต่มันมีอีกทฤษฎีหนึ่งอันนี้เสนอเล่นๆนะยังไม่ค่อยฟันธงแต่จะแชร์ให้ฟังแล้วกันที่ศาสตราจารย์อาเช่ เข้าไปใน Hollow อ่ะ แล้วคนภายนอกรับรู้ว่าหายไปหลายปีมากๆก็คือเวลามันเหลื่อมกันจริงๆแล้วดร.อาเช่อาจจะเข้าไปแค่ไม่กี่เดือนเองในความรู้สึกของดร.แต่เวลาภายนอกในนิวิลูแล้วกันอาจจะหายไปหลายปีแล้ว แต่ในความรู้สึกดร.อาเช่ใน Hollow อาจจะแค่2เดือนนะสมมติแต่ว่าเป็นแค่ทฤษฎีหนึ่งเฉยๆเป็นทฤษฎีที่คิดมาเล่นๆยังไม่ได้มีอะไรยืนยันเท่าไหร่ความเหลื่อมล้ำของเวลาอีกฟากหนึ่งของทะเลคือศัตรูมันก็น่าจะมีแหละกลุ่มอื่นนอกจากอิลิดูแต่ไม่ใช่เมืองอาจจะเป็นเอลฟ์ในป่าเฮ้ยคุณเรนน่าสนใจนะจริงๆอ่ะผมเคยพูดไว้เหมือนกันว่าอาจจะไม่ใช่กลุ่มคนที่จริงๆ Hollow อ่ะ Hollow เป็นไปได้นะถ้าเป็นไปได้อันนี้อิลิดูอยู่ตรงกลางนะสมมติ แล้วก็โดนล้อมไปด้วย Hollow ใช่ไหมครับอันนี้ให้เป็น Hollow จริงๆ Hollow มันอาจจะกลืนกินโลกไปแล้วก็ได้อันนี้ทางผู้พัฒนาทางพี่สแตมอาจจะพูดถูก จริงๆแล้วเนี่ย ก็อาจจะยังมีสิ่งมีชีวิตที่สามารถอาศัยนอก Hollow ได้ ที่ใช้ชีวิตปกติใน Hollow ไปเลย คนในนิวิลิดูอ่ะไม่รู้ไงอันนี้คือคนที่รู้ อันนี้คือประชาชนชาวอีลิดู นิวิลิดูไม่รู้ ใช่ไหมHollow ที่ใกล้กันมากๆสองอันขยายเข้าหากันจะเชื่อมกันได้ไหมเชื่อมกันได้ครับเพราะว่าคำอธิบายของพี่สแตมมันแหละ เขาบอกว่า Hollow เปรียบเสมือนฟองน้ำเขาเคยพูดว่า Hollow เปรียบเสมือนฟองน้ำสีดำแล้วฟองน้ำเนี่ยเวลามันอยู่ใกล้กันอ่ะ มันก็จะรวมกันเป็นหนึ่งเดียวถูกปะ มันก็จะรวมกัน กลายเป็นฟองน้ำที่ใหญ่ขึ้นเป็นฟองน้ำอันใหญ่มันก็จะกลายเป็นฟองน้ำอันใหญ่ทำไม ที่ผมถามสัญลักษณ์ของ Void Hunter ทำให้จุดมาถึงจุดนี้เอ้ยสนุกสนุกไม่เป็นไรสนุกมากเลยครับถ้างั้นเดี๋ยวไปเข้า Hollow ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามา tier list จริงๆแล้วเราจะได้ไม่นอกเรื่องกันไปเยอะกว่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะกลับมาจัด tier list ละ